วันนี้พามากินเต่าเต้ยครับ
เต่าแล้วมันเป็นปลาวะเต่า
เต่าเต้ย
ไหนเนี่ยเต่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
บ้าง
บังแล้วถ้าเป็นบังอ่ะ
แล้วบางก็ขายถั่ว
ไหนทำไหน
อูมุ่งนี่ยาวฉีกุ้งคั่วเกลือ
อะไรของมึงเนี่ย นี่อาหารทะเลมึงเหรอนี่
ต้องต้องไขว้อย่างเงี้ย
ศิลปะอาหารการทำอาหารมันก็คือศิลปะพี่เก๋ไม่มีศิลปะไง
ที่นี่คือในครัวไม่ใช่ที่ที่คุณจะมาเล่นแบบนี้
ไอ้เหี้ยเลยไม่ใช่มันนะเชฟ
เป็นไงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นไง
请关注做桃花窑。
เห็นนั่นแต่มึงได้กินแล้ว
ฉียู่โจ้ฉีเงอฉีหวะ
อืม
ตัวพันหนึ่งแม่งทอดมาไม่มีราคาเลยพี่เบิร์ต
เอออุ้ย โอ้ย เฮ้ยเย็ดแค่
เมื่อกี้ทอดไข่ปลาโปะเข้าไปตามแล้วก็ตามด้วยกระเทียม
พอดีเลยว่ะ
โอ้โห
อุ้ยแล้วนะ
ข้าวผัดมีไข่ปูด้วย
เต่าเตอร์คืออะไร
เอาเหรอ
เต่าเต้ยคือปลาตำลึกปูนึ่งนมสดข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูมีไข่ด้วยปลาน้ำเลือก
มีไข่ด้วย
กูรอมานานแล้วเกิดมาไม่เคยกินเลย
อืมเน้นๆอย่างนี้นี่
ปูไข่นึ่งนมสด
เอาแบบไม่ไม่จิ้มเลยอ่ะเดี๋ยวน้ำลายไหล อืมจีนจีนจีน
อืม ฮู้ฮู้ฮู้
อะไร
ไข่ปลา
อ๋อไข่ตัวนี้
ไข่ปลาเต่าเต้ย
อ๋อโอเคมาลองดิช้าช้าๆ เน้นๆเลยนะ อะไรร้อน
อร่อยจริงๆไม่เล่นอ่ะอร่อยจริงๆ อืมอร่อยจริง
นี่ก็มันอีกแบบ
มาพี่เก๋พอแล้วไม่ต้องถ่ายแล้วมากินมา
อ่ะ
กินกินกินเจี๊ยเจี๊ยเจี๊ย
เจี๊ยเจี๊ย
ฝีมือทอดปลาผมเองฮะเต่าเต้ย
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากมากินของดีๆแบบนี้นะครับ search มาเลยใน map สินสมุทร